ผีต้าโหย่วในธี่หยด 3 คือผีอะไร และมีที่มายังไง วันนี้เราได้คำตอบกันแล้วครับ ยังไงก็ฝากทุกคนกดติดตาม แล้วลองไปฟังกัน ทางผู้เขียนบทหนังเรื่องธี่หยด 3 ได้ออกมาบอกว่า จากการสัมภาษณ์ชาวกะเหรี่ยงในพื้นที่ คำว่าต้าโหย่วเป็นภาษากะเหรี่ยง ที่ใช้เรียกผีร้ายที่เข้าสิงร่างผู้คน และผีตัวนั้นก็จะกัดกินอวัยวะภายใน ตับ ไต ไส้พุง ใช่แล้วครับ ต้าโหย่วก็คือผีปอบ การปรากฏตัวของต้าโหย่วจะก่อให้เกิดเรื่องเลวร้ายขึ้น จะมีคนเจ็บป่วย ร่างกายทรุดโทรม และอาจร้ายแรงถึงขั้นลาโลกไป ชาวกะเหรี่ยงก็เลยหวาดกลัวผีต้าโหย่วมากครับ และด้วยความที่ชาวกะเหรี่ยงนับถือและบูชาผี ถ้าเกิดว่าผีชุดดำกับผีต้าโหย่วคือผีตัวเดียวกันเนี่ย เป็นไปได้ว่ามันอาจจะข่มขู่หรือหลอกลวงให้บูชามันก็เป็นได้ครับ นอกจากบันทึกวชิรญาณวิเศษที่กล่าวถึงปอบตะพวง ปอบตัวแรกของประเทศแล้ว ทางสุนทรภู่เองก็มีบันทึกที่กล่าวถึงปอบที่อยู่กับชาวกะเหรี่ยงที่จังหวัดกาญจนบุรีเหมือนกัน พอมีคนพูดถึง มีเรื่องราวที่เคยถูกบันทึก นี่จึงเป็นที่มาว่าทำไมผีต้าโหย่วถึงได้มาอาละวาดแถวกาญจนบุรี แล้วแถวบ้านเพื่อนๆ มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับผีปอบไหม ลองพิมพ์พูดคุยกันดูนะครับ แล้วรีบตีตั๋วไปเจอกับความหลอนของผีชุดดำในธี่หยด 3 ได้ก่อนใครตั้งแต่วันนี้ ลุ้นโชคดีได้ไปลุยบ้านผีสิงธี่หยดถึงสิงคโปร์ ที่สวนสนุกระดับโลก Universal Studio เพียงแค่จองตั๋วธี่หยด 3 ล่วงหน้าที่แอป Major Cineplex หนึ่งที่นั่งขึ้นไปต่อหนึ่งใบเสร็จ ตั้งแต่วันนี้ถึง 30 กันยายนนี้ บอกเลยทริปนี้เขาพาเที่ยวถึง 3 วัน 2 คืน ทั้งหมด 5 รางวัล รางวัลละ 2 ที่นั่ง ทั้งมันทั้งคุ้มแบบนี้ห้ามพลาดเลยครับ กับธี่หยด 3 1 ตุลาคมนี้ที่ Major Cineplex ทั้งในระบบปกติ IMAX และ Dolby Atmos